ซ้ายเลยครับซ้ายเลยครับขออนุญาตตรวจคนนะครับซ้ายเลยครับซ้ายเลยครับขออนุญาตตรวจคนนะครับซ้ายเลยครับซ้ายเลยครับขออนุญาตตรวจคนนะครับซ้ายเลยครับซ้ายเลยครับซ้าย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 
ครับสวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับ Naranee Channel ep สองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปบางกระเจ้านะครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับคุณดอม และคุณก๊อฟ แล้วก็คุณเนทนะคะ แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ อาวัดคลองเตยนอกนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเดินทางไปวัดคลองเตยนอกเพื่อนั่งเรือข้ามฟากไปบางกะโจ้โอ้
บางกะโจ้ โจ้
บางกะเจ้านะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
One, two, three, four.
ฉันกระวนกระวายมันคล้ายว่ามีอาการเจ็บ
ตอนนี้เราจะเดินไปข้ามฟากเรือกันนะครับคือแบบ
หัวใจมันมีความอ่อนไหว
ไม่อยากพูดอากาศที่นี่ดีมากสวิตเซอร์แลนด์
เหมือนมันมีอาการเสียดเหมือนมันมีอาการจุกใจ
สุดๆหยอก ร้อนสุดๆไปเลย คือแบบถ้าข้ามฟากไปเนี่ยผมเห็นผมขาวๆเป็นคนจีนเงี้ย
ทำยังไงก็ไม่หาย ก็มันไม่รู้ที่เป็น
อยู่ฝั่งนู้นเป็นนิโก
ถ้าพูดถึงฤดูร้อนในประเทศไทยไม่มีใครไม่มีใครนึกถึงฤดูกาลหรอกครับทำไมครับมีแต่คนนึกถึง
อยู่คืออะไร วอนเธอวินิจฉัย อาการให้ฉันที
บ่อยครั้งที่
อยู่คนเดียวไม่ได
ไปไหน ไปไหนไปบางกระเจ้าครับ
้ ไม่อยากจะไปไหนคนเดียว
นี่มีความปลอดภัยมากนะครับผมเชื่อผม
คนเดียวไม่อยากร้องไห้คนเดียวอยากให้เธอมารักษาหัวใจ คงเจ็บจนทนไม่ได้ ถ้าไม่มีเธออยู่ข้างกาย ในวันที่ฉันต้องเสียใจให้เธอดูแลได้ไหมอาการอย่างเงี้ยอยากจะให้เธอรักษาได้เปล่า
ค่ะทุกคนตอนนี้เราข้ามมากันตรงที่บางกระเจ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเช่าจักรยานกันนะคะ ในราคาประมาณแปดสิบบาท เหมือนตอนครั้งที่แล้วที่เรามาครั้งแรกกันเนาะ แพเจี๊ยบแพเจี๊ยบ
안 돼, 그만둬. 거기까지 해. 너 다가가면 나 정신 못 차려. 안 돼, 그만해. 꽃은 넣어둬. 그냥 좀 바람이 불게 놔줘.
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Mom and Me ใช่ปะใช่ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ Mom and Me นะคะ เดี๋ยวซึ่งเดี๋ยวเราจะแวะพักกันก่อนเนาะ เพราะว่าตอนที่เราขับมาคือแดดแบบไม่ไหวมาก แล้วแล้วเรามาช่วงแบบ ประมาณช่วงเวลาประมาณบ่ายสองนะคะ แล้วคือแดดแบบร้อนมากอะไรมาก เดี๋ยวเราจะมากินกาแฟกันก่อน มีอะไรนั่งพักกันก่อน แล้วเราค่อยไปสวนศรีนครเขื่อนขันธ์กันนะคะ
นี้เราจะเข้าไปที่ร้านนะอันนี้ตอนนี้เรากำลังเข้าไปที่ร้านกันแล้วไปกัน เอ้าเจอเจ้าของร้านเลยครับผมสวัสดีครับ
ทำไมครับ
ผมผมผมมา
ใจรับโปรห้าเก้าหรือหกเก้า
ทานกาแฟ เอาโปรหกอะไรอ่ะไม่ใช่เบียร์ไม่เอาอีกไม่เอา
เอา
บ้าบอจริงๆ
언젠간 이 눈물이 멈추길, 언젠간 이 어둠이 걷히고 따스한 햇살이 이 눈물을 말려주길. 기다리면 언젠가 오겠지. 밤이 길어도 해는 뜨듯이 아픈 내 가슴도 언젠
อีกาหมกขนาด เรามาที่ร้านเนี่ยคือบรรยากาศดีมากๆแอร์เย็นด้วยแล้วก็อันนี้ก็เป็นสบู่ สบู่สครับกาแฟ แล้วก็จะมีเป็น ครีมอาบน้ำกาแฟนะครับแล้วก็มีตลับไล่ยุงสเปรย์กันยุงคือเหมือนเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กากกาแฟด้วยในตัว
ตอนนี้เราออกมาจาก
เขื่อนศรีนครเขื่อนขัน
ไม่ใช่
ร้านคารีบรีบ
ร้านคาเฟ่บอมเบย์นะคะ เดี๋ยวตอนสถานี
มอม
อ๋อ <laughs> ชื่ออะไรนะคะ Mom and Me นะคะ Mom
บอมเบย์
ไปไกลเลยนะนู่นมุมไบนู่นมุมไบนู่น
Mom Mom and Me นะคะ เดี๋ยวสถานีต่อไปที่เราจะไปกันจะเป็นสวนศรีนครเขื่อนขันธ์นะคะ
สถานีบางไอ้เนี่ยบางเขน ก็ฟัง
ก็จะเป็นเหมือน ประวัติคุ้งบางกระเจ้านะครับ วันอยู่ องในอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับผมบางครั้งเนี่ยที่นี่ได้เรียกขนานนามว่ากระเพาะหมูเลยนะครับ ด้วยมีความรูปร่างคล้ายบ่วงลักษณะอ่าเป็น เกาะล้อมรอบด้วยแม่น้ำเจ้าพระยาและเนื่องจากตั้งอยู่ไม่ไกลจากอ่าวไทยนะครับผมจึงได้อิทธิพลระดับน้ำทะเลขึ้นลงเกิดเป็นนิเวศสามอ่าระบบนิเวศสามน้ำคือน้ำจืดน้ำเค็มและน้ำกร่อยมารวมกัน กลายเป็นพื้นที่ชุ่มขนาดใหญ่นะครับผม นับเป็นพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ของเมืองที่สำคัญแห่งหนึ่งเลยก็ว่าได้ เนื่องจากพื้นที่ที่นี่นะครับมีคลองตัดผ่านหลายหลายสายมากจึงเหมาะแก่การทำสวนแบบยกล่อง เพื่อให้น้ำไหลเข้าช่วงข้างหน้าและทำสวนหน้าแล้งได้อีกด้วยก็ประวัติคร่าวๆก็จะมีแค่นี้ของคุ้งบางเจ้าเดี๋ยว อ่าในตรงนี้กันตรงนี้จะเป็น สวนศรีนครเขื่อนขัน สวนขาว
ในกันเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปกันไปละ
มา
ไป
ที่เราจะพาไปถ่ายตอนนี้ก็คือเป็นสะพานเขื่อนขันมันคานะครับ มัน น่าจะเป็นจุดที่ถ่ายรูปได้ดีเลยแต่วันนี้ด้วยแสงเริ่มหมดแล้วด้วย อ่าสะพานเนี่ยสมเด็จพระเทพ อ่าพระราชทานอ่าเขาเรียกว่าพระราชทานนามหรือว่าตั้งชื่อสะพานนี้ว่าสะพานเขื่อนขันมันคา หมายถึงสะพานที่เป็นทางเดินอยู่ในสวนอาศรีนครเขื่อนขันการท่าเรือแห่งประเทศไทยได้ดำเนินการปรับปรุงสะพานแล้วนะครับผม
โครงการซ่อมแซมสะพานสะพานศึกษาธรรมชาติดังกล่าวเป็นการปรับปรุงสะพานไม้เก่าขนาดกว้าง สอง เมตร ยาว หนึ่งร้อยสิบ เมตร ที่เกิดการชำรุดเสียหายพร้อมจัดทำป้ายโครงการและปรับปรุงทัศนียภาพบริเวณสะพานโดยรอบเพื่อใช้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจเป็นแหล่งเรียนรู้ระบบนิเวศป่าบก และห้องเรียนธรรมชาติขนาดใหญ่ รวมทั้งเป็นสาธารณประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปที่เข้ามาเยี่ยมชมศึกษาธรรมชาติรวมถึงการมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบ ต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมร่วมอนุรักษ์และพัฒนาพื้นที่ตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสะพานศึกษาธรรมชาติเขื่อนขันมันคาได้จัดสร้างจากไม้เนื้อแข็งไม้แดงครับซึ่งเป็นวัสดุจากธรรมชาติเพื่อให้สอดคล้องกับพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยาม บรมราชกุมารีที่มีพระประสงค์ให้รักษาสภาพความเป็นธรรมชาติไว้
หญิงนั้นมา
และนี่คือระบบนิเวศดงจากนะครับ ดงจากที่เห็นเบื้องหน้าเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศน้ำกร่อย ซึ่งเกิดขึ้นรอยต่อระหว่างแม่น้ำกับทะเลที่ได้รับอิทธิพลจากน้ำขึ้นน้ำลงนะครับผม ประกอบกับช่วงฤดูฝนเนี่ย <laughs> น้ำหลากอะส่งผลให้ความเค็มต่ำ ขณะที่ช่วงฤดูแล้งอะน้ำทะเลจะหนุนจะมีความเค็มสูง พืชที่พบในระบบนิเวศน้ำกร่อยส่วนใหญ่จะเป็นได้แก่ลำพู จากปรงทะเล หวายลิง ระบบนิเวศน้ำกร่อยแห่งนี้ พบปลาเสือพ่นน้ำและปลากระดี่หม้อเป็นส่วนใหญ่นะครับ อืม พูดสรุปได้ปะ
왜 그럴까? 사람들은 그냥 봄 기운이 좋아 눈치 없이 밖을 나가는 걸까? 왜 이럴까? 뭐가 설렌다고 봄바람이 좋아 내 맘도 모르고 다 불어와. Flower sunshine 완벽한 하루를 사실 너와 가릴 수 있다면 얼마나 좋을까? 좋아한다고 말하기가 무서워서 내 곁에 맴돌고 있는 난 벚꽃도 뭐고 다 필요 없어. 나는 내 곁에 있고 싶어. 딱 붙어서 봄이 지나갈 때까지 다른 사람 다 사라져라. 나만 봄. 왜 그럴까? 사람들은 그냥 봄 기운이 좋아 눈치 없이 밖을 나가는 걸까? 왜 이럴까? 뭐가 설렌다고 봄바람이 좋아 내 맘도 모르고 다 불어와. Flower sunshine 완벽한 하루를 사실 너와 가릴 수 있다면 얼마나 좋을까? 좋아한다고 말하기가 무서워서 내 곁에 맴돌고 있는 난 벚꽃도 뭐고 다 필요 없어. 나는 내 곁에 있고 싶어. 딱 붙어서 봄이 지나갈 때까지 다른 사람 다 사라져라. 언제 봄이 왔는지 내 맘도 모르고 봄바람이 자꾸만 불어와. 내 곁에 딱 붙어서 떨어지지 않고 싶어. 내 을 이제 말하고 싶어. 벚꽃 도 다 필요 없어. 나는 내 곁에 있고 싶어. 딱 붙어서 봄이 지나갈 때까지 다른 사람 다 사라져라. 나만 봄.
ตอนนี้ผมจะมาสัมภาษณ์พี่กุ้งนะครับคนนี้ชื่อพี่กุ้งสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับก็ผมอยากทราบเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนในชุมชนบางกระเจ้าอะครับว่าเป็นยังไงบ้างอะไรทำนองนี้ครับพี่
ก็ชุมชนบางกระเจ้ามันก็เป็นชุมชนดั้งเดิมนะครับ ส่วนมากก็อยู่ผมก็อาศัยมาเกือบสี่สิบกว่าปีแล้วนะ
ว้าว
ผมก็เกิดและโตที่นี่ผมก็จะรู้ความเป็นมาของที่นี่หมดว่ามันเป็นไง เมื่อก่อนเนี่ยมันจะเมื่อก่อนเนี่ยถนนมันจะไม่ตัดผ่านความเจริญยังไม่มี มันจะเป็นพื้นที่ที่เงียบสงบมาก
ครับผม
ตอนเนี้ยถนนมันตัดผ่าน และทำให้ที่มีราคาแพง ก็มีคนจากข้างนอกมากว้านซื้อที่ทิ้งไว้ แล้วก็จริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยชุมชนแถวเนี้ยเขาจะทำสวนกัน
ว้าว
จะมีพวกสวนมะม่วง จะเน้นหนักไปทางมะม่วงอ่ะ แต่ปัจจุบันนี้รู้สึกว่าจะไม่มีนะ
ครับผม
แต่ตอนนี้มันจะมีพวกชุมชนเขาจะมีพวกตลาดน้ำน้ำผึ้งอ่ะ
อ๋อครับ
มันจะมีอยู่โซนเดียวตรงนั้นที่จะมีพวกทำโอท็อปก็อยู่ในโซนคุ้งบางเจ้าเหมือนกัน
ครับผม
ก็เป็นชุมชนที่วัดบางน้ำผึ้งเนี่ยเขาจะทำไว้ดีมากเขาจะมีพวกโอท็อปทำพวกบ้านธูปบ้านธูปสมุนไพรแหล่งของเขาอะเขาจะมีเขาจะตั้งเป็นเป็นตลาดน้ำอะนะ
อ๋อ ครับผม แต่ว่าต้องขอบคุณพี่มากครับที่มาดูแลพวกผมแล้วก็ให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับ
อ่า ครับครับ
ขอบคุณมากครับพี่กุ้งสวัสดีครับ
ครับครับ
ครับผม
เนี่ยเนี่ย
You're the coffee that I need in the morning. You're my sunshine in the rain when it's pouring. Won't you give yourself to me? Give it all. I just wanna see. I just wanna see how beautiful you are. You know that I see it. I know you're a star. Where you go, I follow, no matter how far. If life is a movie, then you're the best part. Oh, best part. Oh.